ครับสวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับพาทุกคนมาเที่ยวดูตลาดผ้าไหมบ้านท่าสวางอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับทุกคนครับ แล้วก็มาซื้อเสื้อนะซื้อเสื้อผ้าอ่าเป็นผ้าไหมนะครับ สำเร็จรูปนะครับ มาก็เข้าร้านแรกเลยนะครับก็ลองดูเป็น สีฟ้า ลายคอเจ้าหญิงนะครับ สวยมากครับตัวนี้ก็ ลองดูแล้วรู้สึกว่าจะ สั้นไปนิดนึงหรือเปล่าครับ ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ ครับก็ยังไม่ถูกใจนะครับลองไปเลยยังไม่ถูกใจครับดูเลือกดูสีอื่นนะครับ ไม่ถึงพันนะครับตัวนี้เพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้ ไม่ใช่ผ้าไหมนะครับเป็นผ้าฝ้ายนะครับ ราคาที่ห้าหกร้อยครับ ไม่ได้ติดผ้ากาวข้างในนะครับทุกคน ก็ลองดูไปเรื่อยๆนะครับทุกคนครับ ใส่ตัวนี้ดูมั่งครับ ตัวนี้ก็ใส่ไปแล้วก็จะใหญ่ไปนิดนึงเนาะ ก็อย่างว่าเนาะเราไม่ได้ไปวัดตัดนะครับก็ตัดสำเร็จรูปมาเนาะ ไซส์มันก็อาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับไปดูแล้วก็ จะใส่เลือกดูไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ ลองไปแล้วก็ดูชะโงกดูข้างหน้าข้างหลังด้านข้าง ว่าจะพอดีพอใจไหม ก็ยังไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นลายคอเจ้าฟ้าเหมือนกันแต่จะเป็นสี ออกแดง แดงออกน้ำตาลนิดๆนะครับ ลองแล้วก็ถอดออกแล้วราคาพันไปเลือกดูอีก อันนี้จะเป็นผ้าไหมนะครับข้างบนนี่ผ้าไหมแท้นะครับ ไหมสวยมากครับทุกคนราคาก็ตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพัน กว่านะครับ เป็นผ้าไหมลาย มัดหมี่นะครับลายต่างๆนะครับทุกคน
สวยๆเลยนะ
เยอะแยะมากให้เลือกนะครับ พอไปแล้วก็ ตาลายนะครับ จะเอาตัวนั้นเสียดายตัวนี้จะเอาตัวนี้เสียดายตัวนั้นนะครับนี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นผ้าขาวม้าเป็นผ้าสรงนะครับ
เป็นผ้าสรงเป็น ผ้าไหมมัดหมี่
ผ้าขาวม้ายกทอของผู้ชายนะครับเนี่ย
ผ้าม้า โค
สวยมากครับทุกคน
มาก
ราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ
อันนี้เป็น
วันนั้นไปเลือกก็ได้
เป็ดอันนี้เป็นผ้าอะไรนะ
ผืนหนึ่งมานะครับ ต่อได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ
สีธรรมชาติ
บาทครับ
ตะกอสีธรรมชาติ
สำหรับผ้าขาวม้าข้างบนเป็นผ้าถุงนะครับเป็นผ้าถุงไหม ย้อมด้วยสีสงเคราะห์นะครับสีเปลือกไม้สีธรรมชาตินะครับทุกคน
นี่เป็นโฮล
ถ้าเป็นหลายๆตะกอนี่บางตัวนี่สามตะสองตะกอสามตะกอ
สีเปลือกไม้ธรรมชาติเนาะ
บางทีกับผ้ายกทอเจ็ดตะกออย่างนี้นะครับราคาก็สูงขึ้นไปอีกครับ ถ้าสองตะกอก็พันแปดสามตะกอก็ไปนะครับทุกคน ถ้าสามตะกอนะครับ นี่เป็น
อืม
ลายนกยูงลาย ต่างๆนะครับ เยอะแยะเลยนะครับทุกคน ใครที่อยากจะไปดูไปดูได้เลยนะครับที่หมู่บ้านท่าสว่างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นตลาดผ้าไหม
ผ้าไหมทั้งนั้น
โทมือนะครับสวยงามมากแล้วก็มีหลายร้านเลยให้ท่านได้เลือกดูนะครับนี่นะครับ จะเป็นผ้าไหมที่ย้อมด้วยผ้า ด้วยสีเคมีก็มีและ ย้อมด้วยสีสงเคราะห์นะครับสี เปลือกไม้นะครับ ก็มีนะครับทุกคน แล้วก็มาร้านนี้ต่อไปนะครับ เสื้อนี้ก็สวยนะครับเป็นลาย
ไม่ไม่ชอบสีลาย
นะครับ ลายอะไรลายสก๊อตอะไรอย่างเงี้ยครับก็สวยนะครับก็ไม่ ก็ยังไม่ถูกใจนะครับทุกคนเพราะว่าเดินดูเดินชมนะครับถ่ายรูปไป แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามา ในสวนนะครับใน ส่วนข้างในจะเป็น ที่ทอผ้านะครับทอผ้ายกทอนะครับต่างๆนะครับจะเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ตะกอจะเป็นเจ็ดร้อยตะกอนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ย้อม
ไปโรงย้อม
นะครับเป็นโรงย้อมนะครับ ด้วยสีสงเคราะห์นะครับทุกคน
ย้อมไหม
เราก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ในสวนร่มรื่นนะครับต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับร่มรื่น ร่มเย็นนะครับวันนั้นอากาศร้อนมากครับแต่เข้าไปข้างในแล้วก็จะเป็นต้นไม้ ประดับนะครับก็อากาศจะไม่ค่อยร้อนข้างในนะครับตรงนี้ก็มาดูที่เขาทอผ้านะครับ
เป็นอุปกรณ์
ถาม ช่างที่ทอก็บอกเป็น เขาเรียกว่า ทอผ้าไหมยกทอเจ็ดร้อยตะกอนะครับทุกคนดูที่ระยงตรงตึมนะครับ สลับซับซ้อนนะครับละเอียดอ่อนมากนะครับเนี่ย อีกคนหนึ่งทออีกสองคนก็คอยยกตะกอนะครับ ยกตะกอทำเป็นลายต่างๆนะครับทุกคน แล้วก็มีคน ปั่นนะครับปั่นได้ปั่นผ้าไหมปั่น ไหมนะครับแล้วก็อีกคนก็ อยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคน ครับหลังจากเดินดู ตรงที่เขาทอตรงนั้นเราก็มาดูตรงนี้ ครับตรงนี้ก็เป็นสถานที่ย้อมไหมด้วยครามธรรมชาตินะครับทุกคน แล้วก็มาเรื่อยๆอีกก็จะมีโรงทอผ้าอีกที่หนึ่งนะครับ
ตรงนี้ก็ทอ
ตรงนี้ก็ เหมือนเมื่อกี้นะครับ จะมีคนทออยู่คนหนึ่งครับแล้วคนคอยยก ตะกออีกสองคนนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเจ็ดร้อยตะกอเช่นกันนะครับ นี่นะครับ สถานที่กว้างขวางมากข้างในนะครับ จะเป็นโรงทอจะเป็นตรงนี้ก็เป็น
ตรงนี้ย้อมไหม
ที่ย้อมผ้าไหมนะครับ แล้วก็เอามาตากนะครับ ผ้าไหมที่เขาย้อมด้วย สีธรรมชาตินะครับ สีสังเคราะห์ธรรมชาติ สีพวก เปลือกไม้ นะครับ หลังจาก ต้มย้อมแล้วก็เอามาตากตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่เขา สกัดนะครับ เป็นสกัดสีสังเคราะห์ธรรมชาตินะครับ แล้วก็เอาไป ห้อยไว้แล้วก็เอา เอาเหมือนขี้เถ้านะครับ เอาไป ไปห้อยแล้วก็เอาน้ำไปรดรดแล้วก็เอา น้ำที่ลงไปนะครับ เอามาย้อมนะครับ เอามาต้ม ตรงนี้ก็เป็นเตานะครับ เตา ย้อมผ้านะครับเนี่ยนะครับ
เตาไว้ก่อไฟ
นี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็น
ย้อม
น้ำที่เขาต้มสีย้อมผ้านะครับ
ฟางย้อมไหม
โดย สีสังเคราะห์ธรรมชาตินะครับ
ส่วนมากจะเป็นสีธรรมชาติครับสีพวกเปลือกไม้
ทุกคน นี่ครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะเป็นเปลือกไม้ เปลือกไม้นะครับ ที่เขาเอามาย้อมนะครับ แล้วก็เอาไปกองกองไว้นะครับ ทุกคน แล้วก็มาดูตรงนี้ป้ายข้างหน้านะเป็นตลาดผ้าไหมบ้านท่าสว่างนะครับ
ตลาดผ้าไหมบ้านท่าสว่าง
อลังการนะครับสร้างนะครับ ป้ายบอกนะครับ สถานที่ ตรงนี้เก็บโรงทอผ้าไหมยกทอ แล้วก็ดูป้ายเรื่อยๆนะครับ ดูตรงนี้ ป้ายตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ ยกทอผ้าไหมสุรินทร์นะครับ กลุ่มจันโสมานะครับเนี่ย
จัน
ชื่อร้านจันโสมานะครับ
โสมา
ที่เข้าไปเมื่อกี้นะครับ
สถานที่ทอผ้าไหม
ข้างใน ที่ผมถ่ายมาไม่ครบนะครับ
ยกทอ
เป็นบางส่วนที่เอามาให้ท่านผู้ชมทุกคนได้ดูกันนะครับ ท่านใดสนใจก็เข้าไปดูนะครับ ที่บ้านท่าสว่างนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ ทุกคนหลังจากออกจาก มาแล้วก็มาเลือกดูอีกนะครับ ร้านอีกร้านหนึ่งนะครับเนี่ยเป็นผ้าไหมทั้งนั้นนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นผ้าไหมผ้าฝ้ายก็มีบางส่วนนะครับ
นี่ตึก
แต่ผ้าไหม
เออ
เป็นหลักเลยนะครับ ทุกคน โดยเฉพาะนะครับผ้าถุงนะผ้าถุงไหมสำเร็จรูปก็มีผ้าถุงที่ตัดสำเร็จรูปแล้วก็ยังไม่ตัดนะครับ มัดหมี่ในลายต่างๆนะครับ ทุกคน ครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ